สวัสดีค่ะ เภสัชกรหญิงณัฐพรคำยิ่งนะคะ เภสัชกรชำนาญการ โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช วันนี้จะมาแนะนำการบริหารยาฉีดอินซูลินแบบไซริงค์ค่ะ การบริหารยาฉีดอินซูลินแบบไซริงค์ อุปกรณ์นะคะก็จะประกอบด้วย หนึ่ง ไซริงค์อินซูลิน สอง หลอดยาฉีดอินซูลินและฉลากวิธีใช้ที่ได้จากโรงพยาบาล สาม สำลี และ สี่ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับขั้นตอนการฉีดอินซูลินแบบไซริงค์ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ล้างมือด้วยสบู่และน้ำให้สะอาด เช็ดมือให้แห้ง จากนั้นคลึงขวดยาอินซูลินเบาๆบนฝ่ามือทั้งสองข้าง เพื่อให้ตัวยาผสมเข้ากัน และมีอุณหภูมิใกล้เคียงกับร่างกาย จะสามารถช่วยลดอาการปวดจากการฉีดยาได้ ขั้นตอนที่ สาม เปิดฝาครอบจุกยางออก เช็ดจุกยางด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ โดยการเช็ดควรเช็ดไปในแนวทางเดียวกัน และรอให้แห้ง ขั้นตอนที่ สี่ นำไซริงค์ออกจากภาชนะบรรจุ ตรวจสอบปริมาณการฉีดยาที่แพทย์สั่งบนฉลากยา จากนั้นดูดอากาศเข้ามาในกระบอกฉีดยาให้มีปริมาตรเท่ากับขนาดอินซูลินที่ต้องการ ในคลิปวิดีโอนี้ขอยกตัวอย่างขนาดฉีดยาที่ แปด ยูนิต สำหรับไซริงค์อินซูลินที่แสดงนี้นะคะ หนึ่ง ขีดจะเท่ากับอินซูลิน สอง ยูนิต ขั้นตอนที่ ห้า แทงเข็มฉีดยาให้ทะลุจุกยางลงไปในหลอดยา จากนั้นฉีดอากาศเข้าไป ขั้นตอนที่ หก คว่ำหลอดยาที่มีเข็มปักค้างอยู่ ค่อยๆดูดอินซูลินเข้าไปในไซริงค์ในขนาดเท่าที่ต้องการ ก็คือ แปด ยูนิต ขั้นตอนที่ เจ็ด ตรวจดูว่ามีฟองอากาศหรือไม่ ถ้ามีฟองอากาศให้ฉีดยากลับเข้าไปในขวดใหม่ แล้วดูดยากลับเข้ามาอีกครั้งจนได้ขนาดที่ต้องการ เราสามารถใช้นิ้วแตะไซริงค์เบาๆ เพื่อไล่ฟองอากาศได้ค่ะ ขั้นตอนที่ แปด ทำความสะอาดผิวหนังบริเวณที่จะฉีด ด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ บริเวณที่จะฉีดยาได้มีดังนี้ ต้นแขน ต้นขา และหน้าท้อง ในคลิปวิดีโอนี้ขอยกตัวอย่างบริเวณหน้าท้องค่ะ เช็ดทำความสะอาดบริเวณหน้าท้องโดยเช็ดเป็นวงกลมหมุนออก จากนั้นรอให้แห้ง ขั้นตอนที่ เก้า ใช้มือข้างหนึ่ง ดึงผิวหนังบริเวณที่จะฉีดยาให้สูงขึ้น มือข้างที่เหลือจับไซริงค์คล้ายกับการจับปากกา จากนั้นแทงเข็มผ่านผิวหนังอย่างรวดเร็ว โดยปลายเข็มเอียงทำมุม สี่สิบห้าถึงเก้าสิบ องศากับผิวหนัง แล้วค่อยๆฉีดอินซูลินช้าๆ โดยกดก้านสูบของกระบอกฉีดยาจนสุด ทิ้งไว้ สิบ วินาที ขั้นตอนที่ สิบ ถอนเข็มออกและกดบริเวณที่ฉีดยาเบาๆด้วยสำลีแห้ง เมื่อฉีดยาเสร็จแล้วและต้องการเก็บเข็มไว้ฉีดซ้ำ ให้หลีกเลี่ยงการเช็ดทำความสะอาดเข็มด้วยแอลกอฮอล์ เนื่องจากจะทำให้ความคมของเข็มลดลง ในการทิ้งไซริงค์แนะนำให้ทิ้งลงในภาชนะปิด เช่น ขวดน้ำดื่ม และนำมาฝากโรงพยาบาลที่ท่านได้รับอินซูลิน ทิ้งเป็นขยะติดเชื้อ ไม่ควรทิ้งในขยะทั่วไป คำแนะนำสำหรับยาฉีดอินซูลิน ไม่ควรฉีดยาอินซูลินในตำแหน่งเดิมๆบ่อยๆ ควรเลื่อนตำแหน่งฉีดยาให้ห่างจากตำแหน่งหลังสุดประมาณ หนึ่ง นิ้ว ไม่ควรนวดคลึงบริเวณที่ฉีดยาหลังจากฉีดยาเสร็จแล้ว ถ้าต้องการผสมระหว่างยาฉีดอินซูลินชนิดน้ำขุ่นและน้ำใส ให้ดูดยาชนิดน้ำใสก่อน แล้วจึงตามด้วยชนิดน้ำขุ่น การเก็บรักษายาอินซูลิน ควรเก็บในตู้เย็นที่มีอุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียส ไม่ควรเก็บยาที่ฝาประตูตู้เย็นเพราะอุณหภูมิไม่คงที่ ไม่ควรเก็บยาในช่องแช่แข็งหรือช่องแช่ผัก หลังเปิดใช้ยามีอายุ ยี่สิบแปด วัน ถ้าผู้ป่วยมีข้อสงสัยในการใช้ยา สามารถปรึกษาเภสัชกรได้ค่ะ